ครับสวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาติดตามสวนที่อ่าผมได้อ่ารีวิวขายไปแล้วอ่าอันนี้นะฮะก็เป็นอ่าทางผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ได้อ่ามาซื้อไปแปลง ยี่สิบ ไร่ที่ตราดนะอ่าทั้งหมดอ่าได้ของแถมไปด้วยอ่าได้ของแถมไปด้วยนะฮะแปลงนี้นะครับ ก็ได้แปลงหน้าที่ติดถนนยาวเลยนี่ฮะที่ตราดแล้วก็ อย่างที่ผมบอกว่าของผม ทำเกี่ยวกับทุเรียนจะมีทีมงานให้ด้วยฮะก็อันนี้เป็นทีมงานของ เต็งหนึ่งทุเรียนตราดนี่ฮะอ่าก็เป็นทีมงานของที่หนึ่งนี่วันนี้ก็ได้ปุ๋ยมาลงก็จะเป็นตัวฮิวมัสกับหนึ่งอินทรีย์ฮะตัวนี้ฮะ ก็จะเอามาฟื้นฟูแล้วก็จะเป็นตัวฮอร์โมนทางใบ อ่าตัวนี้ฮะก็จะมีฮอร์โมนทางใบด้วยมันเย็นหน่อยแล้วมันออกจะมืดๆหน่อยฮะ นี่ตอนนี้ทุเรียนที่เพิ่ง กำลังแต่งกิ่งตอนนี้เข้ามาทำฮะนี่ที่หนึ่งก็เข้ามาทำอยู่ก็คือมาเริ่มแต่งกิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มมาตัดหญ้าใส่ปุ๋ยนี่ฮะอ่าทุเรียนก็มีอาการแบบเอ่อทั้งเพี้ยจักจั่นทั้งอะไรพวกนี้เข้าอยู่เยอะแยะเลยมันก็มีปัญหาอยู่นะทุเรียน นี่ฮะอ่านี่ก็คือทีมงานของที่หนึ่งฮะเป็นทีมงานเต็งหนึ่งทุเรียนตราดนี่ฮะก็ทำทั้งในหน้าแล้วก็ดูแลทุเรียนด้วยของเราจะมีครบเลยฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงตรงนี้ ประมาณกี่ต้นนะที่หนึ่ง
ห้าร้อยเจ็ดสิบต้นครับ
นี่ฮะห้าร้อยเจ็ดสิบต้นฮะ ก็ได้ทำสัญญากันเรียบร้อยแล้วนี่ฮะอ่าเดี๋ยวก็มาดูการเปลี่ยนแปลงของแปลงนี้ว่าเอ่อทีมงานเราจะทำได้ดีประมาณไหนฮะก็คือ ว่ามันจะออกมาได้ขนาดไหนนี่ฮะก็คือทำทั้งหมดเลยนี่ฮะตอนนี้ก็ข้างด้านในเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มไล่แต่งอยู่อันนี้ก็ผมก็มาเก็บรีวิวให้ทางเจ้าของสวนที่ได้ซื้อไปด้วยฮะก็ท่านก็ได้ติดตามอ่า YouTube ผมอยู่แล้วอ่าผมก็ทำแบบส่งให้ไปเลยหลังจากซื้อแล้วเนี่ยเรามาติดตามนะฮะผมก็มาติดตามมาถ่ายทำให้ว่าเออเนี่ยมีทีมงานเข้ามาทำงานแล้วอะไรแล้วคือตรงนี้ก็อ่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการทำอ่า สายงานสายอาชีพอ่าทั้ง อ่าครบวงจรก็คือทำทำทำทั้งอ่าทุเรียนด้วยแล้วก็เป็นทั้งในหน้าขายทุเรียนทั้งหมดเลย คือครบวงจรไปเลยแล้วก็มีทีมงานดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องยาผมก็แนะนำอยู่แล้วนี่ฮะน้ำใสมากฮะน้ำเขียวนี่ฮะสวยเลย แปลงนี้คุ้มมากเลยบอกเลยคุ้มสุดๆนะเสียดายถ้าเพื่อนๆเอ่อ <laughs> เจอช่องผมแล้วตัดสินใจช้าก็อ่า นี่ฮะมันก็จะเหมือนคำว่าพลาดเอ่อตัวแปลงสวยๆราคาดีๆไปนี่ฮะ แปลงนี้มันเป็นแปลงของพี่น้องอ่าสองแปลงด้านหน้าด้านหลังแต่คุณป้าซื้อหมดเลย อ่าซื้อไปถึงด้านหลังแล้วได้แถม อ่าตรงนู้นอีกอ่านี่ฮะก็อย่างช่องของผมนี่ก็คือผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดตรงนี้ฮะ ฮะอ่านี่ก็มารีวิวเก็บให้ ครับ ก็มีระบบน้ำระบบไฟและอันนี้ทางเจ้าของเดิมก็ได้ เอ่อทำเรื่องเอ่อเหมือนเขาว่า เอ่อยกเลิกไฟไปแล้วเดี๋ยวทางทางเจ้าของใหม่ก็ต้องมาขอเป็นแบบไฟชั่วคราวก่อนฮะเพื่อที่จะเอาไว้ให้ทุเรียนแต่ตอนนี้เป็นหน้าฝนก็ยังไม่จำไม่ต้องจำเป็นเนี่ยฮะก็แต่งออกไปได้เยอะแล้วเหมือนกันก็เริ่มโป่งแล้วฮะอ่าทุเรียนเข้าสองปีอ่าอันนี้สองปีฮะก็เริ่มแต่งออกไปแล้วด้านหลังก็สี่ปีสามปีมีสี่ปีมีฮะ ก็แต่งไปแล้วนี่ก็จะมีเงาะอยู่แล้วก็จะมีโซนนี้ อ่าเขาก็จะมีต้นคู่มีนกหยิบด้วยฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นพันธุ์นกหยิบที่ปลูกไว้ แล้วก็น้ำเขียวมากฮะน้ำสวยมากเลยนี่ฮะ อ่านี่ผมเป็นด้านหน้านะผมก็ไม่ได้เดินไปด้านหลังนะ ก็มาเก็บรีวิวให้ทางเพื่อนๆที่ติดตามที่อ่าเหมือนกับว่าดูที่ผมลงเกี่ยวกับที่เนาะก็เนี่ยฮะผมก็ ทำให้แบบดีที่สุดเพราะว่าซื้อไปแล้วเราก็มาติดตามหรือว่าผมเข้าไปก็อาจจะแวะถ่ายให้สำหรับคนที่ซื้อที่ที่ผมอ่ารีวิวอ่าลงไปหรือว่าทำเกี่ยวกับในหน้าเรื่องที่ไปเพราะว่า อ่าหรือว่าอยากขอคำปรึกษาเรื่องการดูแลอ่าการให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนเนี่ยฮะผมก็ให้คำปรึกษาได้แต่ผมก็พยายามจะเน้นแบบ ไม่ไม่เน้นเคมีเท่าไหร่ก็คือจะให้เน้นแบบแนวปลอดภัยให้พยายามให้ใช้เคมีน้อยที่สุดเพราะว่าเราก็สามารถจะ ทำได้ทุเรียนในแนวปลอดภัยตอนแรกโซมมากนะฮะส่วนนี้อ่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว อ่านี่ก็ตอนนี้ก็เข้ามาได้แต่งกิ่งอะไรบ้างฮะ นี่ครับ ก็น่าจะอีกสองปีก็จะมีผลผลิตนะในโซนนี้ อ่าแปลงนี้ก็อยู่ที่ตราดเนี่ยก็ปั้นโคกมาแล้วตรงนี้จะเป็นดินถม ด้านหน้านะฮะทางเจ้าของเก่าเขาถม ถมขุดบ่อขึ้นมาถมด้วยแล้วก็เอาดินข้างนอกมาถมด้วยฮะแล้วก็มาเริ่มปลูกนี่ฮะอ่า แล้วด้านหลังนู่นก็เป็นดินทรายๆทุเรียนสองปีครึ่งอ่ะ ทางเจ้าของเดิมบอกออกดอกแล้วคือทางเนี้ยดินจะออกทรายทำให้ทุเรียนโศกเร็วมีลูกเร็วฮะแปลงเนี้ยผมบอกเลยว่าแปลงเนี้ยทำราคาได้ฮะคือซื้อไปเนี่ยอย่างอย่างที่เราซื้อไปแปลงเนี้ย น้ำก็ดีติดติดคลองด้านหลังติดแม่น้ำใหญ่เออ ข้างหลังป่ายางฮะตรงนั้นติดคลองเดี๋ยวก็จะขุดบ่อตรงนั้นเสริมให้ แล้วก็จะมีทำ ทำประมาณว่า เอ่อ เดินระบบน้ำเป็นโซนด้านหลังแล้วก็ ดินทางเนี้ยมันจะโศกเร็วมันจะเป็นดินทราย ก็จะทำให้แบบว่ามีลูกเร็วขึ้นฮะ ก็จะได้ในราคาที่เร็วขึ้นแล้วตรงนี้อนาคต ทาง ผู้ใหญ่ใจดีก็น่าจะทำ ที่รับซื้อทุเรียนด้วยในอนาคตเพราะว่ามันติดถนนเลยสวยมากเลยฮะติดถนนเลยแปลงนี้ถือว่าสุดยอดเลยนี่ฮะ น้ำเขียวเลยนี่ฮะน้ำเขียวเลยฮะตอนนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูฮะ จริงๆแล้วทางเจ้าของที่ซื้อไปนี่ เป็นนักแข่งชื่อดังนะครับ <laughs> ยังไม่ขอเอ่ยนามฮะเดี๋ยวรอให้เขาเปิดตัวก่อน <laughs> นี่ครับอ่า นี่สวยมากเลยครับ นี่ช่วงยามเย็นแล้วนะ อ่าช่วงยามเย็นแล้วนะครับ ก็มีตัวตัวนี้ด้วยหญ้าหญ้ามายาลาบที่กำลังมาแรงนี่ฮะตัวเนี้ยที่ว่าเขาเอาไป อ่าเอาไปทำบอนไซนะตอนนี้ที่ผมเห็นกำลังมาอยู่ในทางโซเชียลอ่าหญ้าหญ้ามายาลาบหรือว่าเขาเรียกอะไรที่โดนน้ำฝนแล้วมันจะมีดอกสีชมพูฮะ อ่าแล้วก็ไปเลี้ยงทำบอนไซสวยเลยเป็นไม้กระถาง นี่ก็ เนี่ยฮะแต่ทางบ้านเรานี่จะ กำจัดทิ้งเพราะว่ามันเยอะมาก <laughs> เนี่ยแต่จริงๆถ้าถ้าคนจะทำแบบแนวนี้ขายเนี่ยโอ้โห work เหมือนกัน ออกมาดอกจะสีชมพูแต่มันมีหนามฮะ เนี่ย ต้นสวยมากเลยฮะ นี่ฮะเดี๋ยวทางทีมงานเต็งหนึ่งนี่เขาก็จะมีเสื้อทีมของเขาฮะตอนนี้กำลังสั่งทำอยู่ นี่สั่งทำเสื้อทีมมีกี่ตัว
ครับ อ่า
สั่งทำเสื้อทีมมีกี่ตัว
ร้อยตัวครับ
อ่านี่ฮะสั่งทำเสื้อทีมไปร้อยตัวแล้วฮะก็มาเริ่มทำไปเรื่อยนะฮะแต่ก็คือที่หนึ่งนี่ทำมาหลายแปลงแล้วอย่างที่ในคลิปที่ผมทำไว้ฮะเยอะอยู่ที่หนึ่งก็มีผลงานต้นเล็กๆเนาะที่สวนของอะไรนะสวนลุงอะไร
ครับ สวนลุงสาย
สวนลุงสายที่ว่าต้นเล็กๆมาก
แล้วก็สวนนับตัง
อ่าแล้วก็สวนนับตัง
แล้วก็สวนสอทอสง
อ่าสวนสอทอส่งนี่ฮะก็มีหลายแปลงอยู่ที่เขาทำแล้ว ออกมาแบบผลผลิตก็ถือว่าใช้ได้ฮะดีมากตรงนี้ฮะแล้วก็ต้นก็ไม่ได้ว่าโตมากแต่ว่าทำได้ฮะ
อ่าตอนนี้ดูเดี๋ยวถ่ายรีวิวต้นนี้ไว้ครับเดี๋ยวต่อไปอีกเดือนนึงค่อยมาดูครับ
อ่า อ่าอีกเดือนนึงมาดูการเปลี่ยนแปลงฮะก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่อย่างที่ผมแนะนำแล้วก็ที่หนึ่งก็เสริมตรงนี้ฮะอ่า ตรงนี้มันกี่ปีนะเตรียมสามสองปีนะแปลงนี้นะ
ครับผม
แต่แปลงหลังนู่นสามสามปีเข้าสี่ปีละอ่า
สี่ปีครับ
ปีเนี้ยปีนี้น่าจะมีตกดอกบ้าง อืมเพราะว่าธรรมดาเจ้าของเดิมบอกว่ามันมีออกดอกนะตอนสองปีครึ่งนะเพราะมันเป็นดินทรายนะฮะ
ให้มีออกดอกแล้วแต่ว่าเขาเอาออก
อ่า ใช่เอาออกเพราะว่ามันเป็นดินทรายแล้วมันโศกเร็ว
กำลังมันยังไม่ได้ครับ
อืมอายุมันยังไม่ได้เนาะอืม แต่ว่ามันน่าจะได้รุ่นรุ่นแรกในในแปลงหลังถ้าเดี๋ยวต้นมันสมบูรณ์นะนะ
ครับ
เพราะว่าดินทรายไงโศกเร็วนี่ฮะการแต่งกิ่งของที่หนึ่งก็จะแต่งเป็นช่วงๆไปเราจะไม่ได้แต่งทีเดียว
ให้ อ่ามันจะสลับกันครับ
อ่าแต่งสลับ
ของเราจะเน้นคือแบบผมไม่ใส่อ่ะคือเน้นตาม ตามลำต้นของมันครับคือสลับ
อืมคือให้มันไฟตามให้มันโป่งแล้วให้มันได้แสงเกือบทุกกิ่งนะ
สลับ ให้มันโป่ง ใช่ครับแล้วโป่งเราจะไว้เยอะมากไม่ได้พอถึงเวลากำลังของมันมันจะเราลำนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาเอง
อ่า อ่าเดี๋ยว
อาหารจะได้ไม่แย่ง
ใช่นี่ฮะก็เป็นแนวทางการแต่งกิ่งในแต่ละสไตล์ของของการทำสวนของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายออกมาคือเราเอาผลผลิตเหมือนกันตรงนี้ฮะ
แต่ละคนครับ ครับ เราเน้นผลผลิตมากกว่า
อืมเราเน้นผลผลิตมากกว่านี่ครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆลองค่อยๆแต่งดูเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บเรื่อยๆข้อที่หนึ่งก็จะมีขึ้นไปทาง เอ่อ ปราจีนนู้นนะเออแต่เดี๋ยวอันนู้นมันไกลผมไม่ได้ไป <laughs> เดี๋ยวมาเก็บถ่ายที่นี่แล้วกันเนี่ย อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนี่ครับ โอ้นี่ก็ยอดกำลังพุ่งเลยนะอืมสวยๆเลยฮะ
เดี๋ยวลองใส่ปุ๋ยดูอีกทีครับ
อ่าเดี๋ยวอัดปุ๋ยเข้าไปอีกทีนะเอาตัวฮิวมัสกับหนึ่งซีผสมแล้วก็เป็นฮอร์โมนน้ำผสมเข้าไปด้วยฮะทีนี้เดี๋ยวดูว่ามันจะไปได้ <laughs> เร็วกว่านี้ครับ กระจุยอะดู
อยู่กับสภาพที่เรายังไม่ได้เคยเข้ามาทำเลยตอนนี้เราเริ่มแล้ว
อืม เออใช่ นี่อย่างนี้ก็จริงๆเราก็เอาออกได้นะเนี่ยมันเริ่มบีบขึ้นไปแล้วเนี่ย
อ่าเริ่มอ่าเดี๋ยวเริ่มแก่ก็ให้
อืม ใช่ นี่ฮะก็เป็นแนวทางที่ค่อยๆทำไปนะฮะเราก็มีทีมงานทั้งหมดถ้าไกลๆแล้วก็ให้คำปรึกษาเราอาจจะไม่ได้เข้าหรือว่าอาจจะเข้าเป็นเป็นช่วงเป็นเดือนๆไปอย่างนั้นก็ได้ก็คุยกันได้ฮะว่า
เดี๋ยวที่ว่าสภาพมัน
อ่าอย่างคืออย่างที่หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นไกลๆเนี่ยเราไปดูแลเป็นทีมงานอย่างไปตัดกิ่งเป็นช่วงๆได้
แล้วเรายังมีรีวิวของหนองบอลไว้หนึ่งแปลงไม่ใช่
อ่าหนองบอนยังไม่ลงที่ว่าโทรมๆมากเลยเดี๋ยวจะกลับไปลงให้เพื่อนๆเพราะที่หนองบอนนี่โอ้โหแบบโดนสารเข้าไปนะแบบไม่ไหวเลยสภาพต้นตายไปสักเยอะเลย
เขาเลยต้องการทีมงานเราไปช่วยด่วน
อ่า ฮะที่หนึ่งก็คือเข้าไปแต่งกิ่งไปเสริมช่วยแล้วเดี๋ยวก็เอาตัวอ่าไว้เคลียร์อะไรไปพ่นช่วยตรงนี้ฮะอ่า เดี๋ยวดูนะฮะอ่านี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่ง สวนสวยๆที่ผมรีวิวแล้วก็ได้ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วแปลงนี้แล้วก็ทีมงานเราก็เข้ามาดูแลต่อหลังจากนั้นฮะเราก็ไม่ได้ทิ้งตรงนี้ฮะก็อยู่ที่ว่าฟาร์มไกลฟาร์มห่างอยู่ที่เราคุยกันเราไปได้ก็ไปไปไม่ได้เราก็ให้คำปรึกษา กันตรงนี้ฮะค่อยๆแนะนำกันตรงนี้ฮะ อ่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งแนวทางการทำสวนครบวงจร ในช่องผมก็คือเป็นช่อง WutJC บูรพาแล้วก็มีทีมงานของ เต็งหนึ่งทุเรียนตราดนี่ฮะก็เป็นทีมงานที่มาเสริมกันแล้วก็อนาคตอาจจะมีเข้ามาร่วมกันอีกหลาย หลายหลายเจ้าเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องการซื้อทุเรียนอะไรอีกฮะก็ต้องค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆฮะงั้นก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับ